สวัสดีครับผู้ประกอบการเจ้าของร้านอาหารเจ้าของคาเฟ่นะครับแล้วก็เจ้าของธุรกิจหรือว่าจะเป็นบริษัทเรื่องของการทำอาหารเนาะไม่ว่าจะเป็น food manufacturer food service ต่างๆนะครับก็มาพบกับทางฝั่งฟิล์มนะครับดูแลฝั่งการขายแล้วก็การตลาดนะครับของฝั่ง Dezpax.com สำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารร้านคาเฟ่แบบพิมพ์โลโก้นะครับมาที่เดียวได้ครบจบเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่งาน THAIFEX HOREX นะครับปี 2025 นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแล้วก็ในงานเนี่ยครับก็จะมี THAIFEX นะครับที่เขาเรียกว่าเป็น THAIFEX HOREX HOREX ย่อมาจาก HoReCa Catering นะครับแล้วก็ Restaurant นะครับก็คือเป็นงานที่เจาะแยกย่อยไปสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารนะครับแล้วก็ Catering นะครับให้ทางฝั่งลูกค้านะครับได้เข้ามาหาซัพพลายเออร์นะครับเราจะเจอตั้งแต่ผู้ผลิตนะครับผู้นำเข้าส่งออกผู้นำ solution ต่างๆนะครับแล้วก็เทคโนโลยีนะครับภายในงานได้ครบจบเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนที่เกี่ยวกับอาหารมาที่งานเดียวเนี่ยจะได้พบกับทางฝั่งซัพพลายเออร์ในหลากหลายนะครับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยทั้งหมดเลยก็ปีนี้นะครับก็ตัวงานเนี่ยจะจัดขึ้นในเวลานะครับ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นผู้เข้าร่วมนะครับก็จะขออนุญาตแต่งกาย formal นะครับกางเกงขายาวนิดนึงนะครับเพื่อให้เข้างานได้เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปพบกับทางฝั่งบูธ DEZPAX ในงานกันว่า หน้าตาเป็นยังไงเรามีของใหม่มี solution ใหม่ๆอะไรมานำเสนอเดี๋ยวพาไปชมกันครับ
สวัสดีครับ แล้วเรามาต่อกันที่ primary packaging นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามี packaging แบบใดนะครับที่สัมผัสอาหารได้โดยตรงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชามกระดาษนะครับที่เป็นฝาพลาสติกแบบนี้ ซึ่งจะมีการทนร้อนพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดประมาณ 850 ml นะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามีงานพิมพ์มีลาย artwork อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถพิมพ์ได้ทั้งแบบแค่ 1.1 ด้าน หรือว่ารอบใบก็สามารถทำได้เลย เริ่มต้นแค่ 1,000 ชิ้น และ primary ถัดมานะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากแก้วกาแฟนะครับ แก้วกาแฟเราก็จะมีหลากหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระดาษหรือพลาสติกนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเริ่มต้นที่1,000 ชิ้นได้เลย ไม่ว่าจะงานสกรีน 1 จุด หรือว่าเป็นงานสกรีนรอบใบเราก็ทำได้หมดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เริ่มต้นที่ 1,000 ชิ้นได้เลยเหมือนกัน ตัวนี้งานของ Long John Silver นะครับ แต่ถ้าจะใส่ของร้อนก็อาจจะแนะนำเป็น double wall ก็ได้นะครับ ซึ่ง double wall ครับก็จะล้อไปกับแก้วตัวนี้ครับที่เป็นงานพิมพ์นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นงานพิมพ์เทพื้น 2 สีนะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาพลาสติกหรือฝากระดาษ เทรนด์รักโลกตอนนี้กำลังมานะครับ ก็แนะนำสามารถมาใช้ฝากระดาษได้เช่นกันครับ ถัดมานะครับซองขนมใส่พวกแบบขนมเค้กทาร์ตไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าลูกค้ากำลัง เปิดร้านเล็กๆ อยู่ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยส่งเสริม branding ได้ ส่งเสริมเอกลักษณ์ของทางร้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสกรีน 1 ด้าน หรือว่างานสกรีนรอบใบทางเราก็ทำได้หมดนะครับ ลูกค้าก็สามารถส่งขนาดเข้ามาให้เราดูก่อนได้นะครับ เพื่อให้เราประเมินราคาด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ครับก็วันนี้นะครับเราจะพามาดู secondary packaging นะครับก็อย่างมีถุงกระดาษนะครับสกรีนนะครับรอบนะครับถุงกระดาษคราฟอย่างเงี้ยครับสกรีน1สีรอบใบนะครับก็เริ่มต้นที่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับครับหรือจะเป็นถุงติดเชือกอย่างนี้นะครับทางเราก็สามารถทำได้นะครับโอเคครับต่อมานะครับเราจะพามาดูตัวกล่อง display นะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นกล่อง display นะครับไว้สำหรับเหมือนตั้งโชว์ตามร้านนะครับไว้โชว์สินค้าเพื่อให้ลูกค้าขายนะครับ วัสดุก็สามารถทำจากกล่องลูกฟูกได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นตัวกล่อง display นะครับที่ทำจากกล่องแป้งหลังเทานะครับก็สามารถทำได้นะครับ MOQ ในการผลิตนะครับจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 3,000 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวถุงพลาสติกนะครับซึ่งถุงพลาสติกนะครับจะมีหลายเกรดฟังก์ชันในการใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น HDPE PP นะครับแล้วก็ LDPE นะครับเป็นต้นนะครับขั้นต่ำในการผลิตนะครับจะอยู่ที่ 50 โลเท่านั้นนะครับหรือจะมีตัว Bio นะครับเป็นถุงพลาสติกนะครับเราก็สามารถรับผลิตเหมือนกันนะครับ
โอเคครับ ก็มาถึงในส่วนของตัว Logistic Packaging กันนะครับ หรือว่า Packaging Tertiary ซึ่งหน้าที่ของมันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สามารถป้องกันอาหารนะครับ ตัวสินค้านะครับ จากด้านนอกได้เลยนะครับเรื่องของการกันกระแทก การเจาะทะลุนะครับ แล้วก็เรื่องของ Food Preservation ได้อีกด้วยนะครับ ก็จะเป็น Packaging ที่อยู่ เราอาจจะไว้สำหรับการขนส่งเนาะ เวลาเราสั่งใน e-commerce Shopping ออนไลน์นะครับ ก็จะมาส่งแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามี Product อะไรที่เกี่ยวกับ Logistic Packaging มาบ้างครับ หลักๆนะครับก็จะเห็นว่าเราจะมีทั้งตัวกล่องกระดาษลูกฟูกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่กล่องที่เป็นกล่องพัสดุ ฝาบนฝาล่าง แล้วก็เป็นพวกกล่อง die cut กล่องหูช้างแบบนี้ เป็นพวกกล่องไก่ทอดที่จะมีหูหิ้วหรือว่าจะเป็นกล่อง tele ที่มีฝาบนฝาล่าง หรือกล่องพิซซ่าได้ทุกอย่างนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์โลโก้ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ด้านเดียว หรือว่าจะพิมพ์ทั้งกล่องทั้งนอกทั้งในก็ได้ทั้งหมดนะครับ ก็เข้ามาดูเช็คราคาในเว็บไซต์ dezpax.com นะครับ ก็สามารถที่จะเห็นราคาได้เลยเนาะไม่ว่าท่านจะเลือกรูปแบบกล่องเลือกวัสดุเลือก material นะครับเลือก sizing แล้วก็เลือกรูปแบบการพิมพ์เนี่ยราคาก็จะเด้งขึ้นมาได้เลยนะครับถ้าท่านต้องใช้ปริมาณเยอะนะครับก็สามารถติดต่อทางฝั่งเซลล์ให้นำเสนอราคาได้ นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีcategory ที่ 2 ของ Logistic Packaging นั่นก็คือตัวซองพัสดุครับ category ที่ 2 ของ Dezpax Commerce นะครับที่อยู่ในหมวดหมู่ของ Logistic Packaging นั่นคือตัวซองพัสดุ ซึ่งเราก็สามารถที่จะรับ custom นะครับไม่ว่าจะเป็นกว้างยาวสูงที่ลูกค้าต้องการเริ่มต้นที่ 100 ชิ้นเท่านั้น ท่านทักเข้ามาถามไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์โลโก้ แล้วก็ตัวฝานะครับก็จะมีทั้งแบบติดกาวแบบซิปล็อกนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้ย้ำอีกทีนะครับเริ่มต้นที่ 100 ชิ้นเท่านั้นนะครับในการพิมพ์ไม่ต้องมาเริ่มต้นเป็นหลักหมื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ100 ชิ้นก็สามารถที่จะมีงานพิมพ์ลงบนถุงพัสดุของท่านได้เลยนะครับเอาไว้เพื่อส่งหาลูกค้านะครับแล้วก็ต้นทุนก็จะถูกกว่ากล่องกระดาษลูกฟูกนะที่ได้กล่าวไปแน่นอน แล้วก็อันนี้เป็น product ใหม่ของเรานะครับหรือว่าถ้าท่านนะครับ ต้องการมีทางฝั่งโลโก้เป็นแบรนด์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีสีของแบรนด์ของท่านอยู่แล้วนะครับ สามารถมาเลือกตัวซองพัสดุนะครับที่เป็นสีพาสเทลนะครับ แล้วก็แค่พิมพ์โลโก้เล็กๆมินิมอลลงไปนะครับ สร้างความโดดเด่นให้กับแบรนด์ของท่านได้เลย สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแถบด้านล่างนะครับที่กำลังขึ้นโชว์อยู่นี้นะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็มาถึงหมวดหมู่สุดท้ายของ Logistic Packaging นะครับ นั่นก็คือเป็นตัว Product ที่เป็นไว้สำหรับในการกันกระแทกนะครับ ให้สินค้าของท่านเนี่ยเวลาขนส่งเนาะโดย Delivery เนี่ยวัสดุเหล่านี้ครับก็จะเป็นตัวที่จะช่วยปกป้องนะครับห่อหุ้มให้สินค้าของท่านเนี่ยยังสมบูรณ์เสมอนะครับจนไปถึงมือผู้รับนะครับ นั่นก็คือวัสดุกันกระแทกนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า bumper accessory นะครับยกตัวอย่างเช่นจะมีกระดาษรังผึ้งบางทีลูกค้าก็จะเคลมนะว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเป็นรังผึ้งเลยนะครับก็ต้องบอกลูกค้าว่าให้ดึงมาก่อนนะครับให้มันเป็นลอนๆก่อนนะครับแล้วก็ห่อหุ้มสินค้าเพื่อกันกระแทกนะครับสำหรับสินค้าของท่าน หรือว่าวัสดุกันกระแทกนะครับที่ถือว่า eco friendly เลยนะก็จะเป็นพวกผักตบชวาผักตบชวาต่างๆ ก็เอาไว้ใส่ข้างในห่อกล่องนะครับ ก็จะช่วยกันกระแทกได้เช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว bubble นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ traditional แบบแพ็คนะครับหรือว่าแบบใหญ่ขึ้นมานะครับก็ราคาก็จะถูกลงค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ห่อหุ้มสินค้าได้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นตัวพลาสติก หรือว่าถ้าท่านต้องการช่วยโลกรักโลกมากขึ้น ก็จะเป็นตัว กระดาษรังผึ้งหรือว่าผักตบชวา หรือว่าจะเป็นพวกวัสดุที่ทำจากรังไข่ต่างๆนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ Logistic Packaging ของ DEZPAX นะครับที่ได้นำเสนอในงาน THAIFEX HOREC แห่งนี้ครับ